สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับงานของงานขนส่งกระบะตู้ทึบหรือว่างานขับรถเช่นเดิมนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก่อนที่จะมาเจอกันในคลิปประจำสัปดาห์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่ม Facebook ได้นะครับ ตาม QR Code ที่ผมขึ้นไว้ให้ หรือว่าจะลงมากดที่ description ด้านล่างก็ได้นะครับ ทีนี้ สัปดาห์นี้นะครับมี 10 งานเช่นเดิมนะครับ แต่ว่ามีบางงานนะครับที่ผมได้แชร์ลงไปในกลุ่มนะครับ มีเพื่อนๆบางคนนะครับ เตือนผมมาว่าบางงานมันดูน่าสงสัยนะครับ บางงานเงินไม่ตรงนะครับ หรือว่าบางงานก็ไปทำงานแล้วมัน ไม่เหมือนอย่างที่คิดนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือว่า อยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยๆกันนะครับ ช่วยกันดูนะครับ ผมว่า งานไหนเนี่ย มันดูแล้วมันน่าสงสัยนะครับ หรือมันดูแล้วมันไม่ดีนะครับ ผมก็ช่วยๆบอกกันได้นะครับ เพราะว่า ทุกงานที่ผม นำมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ เป็นงานที่ผมเจอมาในฟีด Facebook เช่นกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็ยุ่งๆนะครับ ผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดให้กับเพื่อนๆทุกงานนะครับ ฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับว่าถ้าเกิดใครโทรไปถามงานไหนแล้วมีรายละเอียดยังไงนะครับ ก็มาแจ้งกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่า ในแต่ละงานนะครับ ถ้าเกิดมันดูแล้วน่าสงสัยนะครับ มันดูแล้วมันอาจจะเข้าข่ายถูกโกงนะครับ ก็ ช่วยๆกันนะครับ ช่วยกันเตือนได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้ช่วยๆกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็พยายามที่จะ คัดงานที่มันดูแล้วมันดูโอเคมาให้นั่นแหละครับ แต่ทีนี้ ที่เหลือนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปทำงานนะครับ หรือว่า อยากจะได้รายละเอียดของงานนะครับ ก็ให้โทรสอบถามที่โพสต์ต้นทางได้เลยนะครับ มาดูกันที่งานแรกนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ จะมีงานที่เป็นงานคนขับรถค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าช่วงนี้นะครับ ราคามันโดนกดไปเยอะนะครับ ดังนั้นสัปดาห์นี้ผมก็เลยพยายามหางานที่เป็นงานคนขับรถมาให้นะครับ เพื่อที่จะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมีภาระผูกพันในการ ออกรถมาแล้วก็มาผ่อนรถยาวๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรา มาวิ่งงานแล้วเราผ่อนรถไม่จบนะครับ หรือเราส่งรถไม่ไหวเนี่ย มันก็จะเสียประวัติเสียเครดิตและรถถูกยึดไปด้วยนะครับ โอเคมาที่งานแรกนะครับ อันนี้เป็นของ M Sengo นะครับ บางนาตราดกม 21 คุณสมบัตินะครับ รับเพศชายอายุ 22 ปีถึง 40 ปีนะครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีใบขับขี่ท2ขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งเนี้ยนะครับรายได้ต่อเดือนเนี่ยดูแล้วน่าสนใจนะครับ คือ 15,000 ถึง 25,000 เนี่ยนะครับ ดูแล้วโอเคเลยนะครับ ซึ่ง จะมีค่ายกกระบะค่าเที่ยวค่ารักษารถแล้วก็มีเบี้ย ต่างๆให้นะครับ โดยสวัสดิการเนี่ยจะมีอาหารฟรีนะครับ มีชุดยูนิฟอร์มนะครับ มีเบี้ยขยันให้แล้วก็มีโบนัสเงินพิเศษประจำเดือน มีค่าตำแหน่งให้ด้วยนะครับ มีประกันอุบัติเหตุให้ 24 ชั่วโมง และที่สำคัญนะครับ คือมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ฉะนั้น บริษัทนี้น่าสนใจนะครับ ดูแล้วรับอายุไม่เยอะนะครับ อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้แรงงานหนักเหมือนกันนะ ยังไงลองโทรไปสอบถามดูนะครับ งานที่2นะครับ อันนี้เป็นงานรถร่วมนะครับ จะอยู่ทางภาคเหนือนะครับ ต้องการรถ6คันนะครับ ร่วมวิ่งขนมปังเซเว่นส่งเขตภาคเหนือตอนบนนะครับคลังสินค้าเชียงใหม่ เป็นงานประจำรายได้ดีนะครับ ขอคนพร้อมเริ่มงานได้ทันทีเลย add ไลน์ไปได้เลยนะครับ ก็อันนี้รับ6คัน แล้วก็งานส่งขนมปังเนี่ย เท่าที่ผมทราบมาคืองานจะบรรทุกไม่หนักนะครับ อย่างว่านะขนมปังมันเบาเนาะ ฉะนั้นเนี่ย รถเดิมๆน่าจะวิ่งได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นคนที่อยู่ทางเชียงใหม่นะ เพราะว่าอันนี้เขาคลังอยู่เชียงใหม่แล้วก็วิ่งส่งเขตภาคเหนือตอนบนนะครับ งานที่3นะครับ อันนี้เป็นงานคนขับรถนะครับ เงินเดือน 15,500 บาทนะครับ ยังไม่รวม OT นะครับ ถ้ารวม OT แล้วประมาณ 18,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ ก็ดูแล้วน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ สถานที่ทำงานโลตัสบางแคนะครับ ลักษณะงานคือเช็คสินค้าว่าครบถูกต้องไหมนะครับ ยกสินค้าขึ้นรถลงรถนะครับ ถ้ามีของเยอะเขาจะมีเด็กติดรถไปให้ด้วย ขนส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับ ที่สั่งของโลตัสนะครับ ตามที่อยู่ลูกค้าคือสั่งตามบ้านนั่นแหละนะครับส่งตามบ้านนั่นแหละนะครับ ทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์นะครับ เวลาทำงานนะครับ8โมงถึง5โมงนะครับ อันนี้กะเช้านะครับ กะดึกจะเป็นบ่ายโมงบ่าย2นะครับถึง5ทุ่ม สัญญาจ้างต่อให้ทุก6เดือนนะครับ รับเพศชายอายุ 25-42 ปีนะครับ รู้เส้นทางในสาขาที่ลงนะครับ พักอาศัยบริเวณใกล้เคียงนะครับ มีระเบียบวินัยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ ผมมองว่าถ้าใครเคยผ่านงานส่งพัสดุบ้านมา งานพวกนี้ผมว่าไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลงจุดน่าจะไม่เยอะเท่าพัสดุบ้านหรอก เพียงแต่ว่ามันอาจจะหนักนิดนึงเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ งานที่4นะครับ Lazada นะครับ อันนี้เขาจะมี2เขตนะครับ จะมีเขตกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็เขตต่างจังหวัด ซึ่งเรทจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ จะต่างกันที่ราคาเหมาส่ง 50 ชิ้นแรกนะครับ กรุงเทพปริมณฑลได้ 1,100 นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ 900 นะครับ หลังจากชิ้นที่50หลังจากชิ้นที่ 50 เป็นต้นไปก็คือชิ้นที่ 51 นะครับ ก็จะได้ชิ้นละ 6 บาท ตรงเนี้ย ผมมองว่า 50 ชิ้นน่ะ พอได้นะครับ แต่ถ้าเกิดส่งเกินกว่านี้ผมว่ามันได้น้อยเกินไปนะ เพราะว่าเราส่ง 10 ชิ้นเนี่ยเราได้แค่ 60 บาทเองนะครับ ฉะนั้นผมว่าถ้าจะวิ่งงานนี้ก็ส่ง 50 ชิ้นก็พอกำลังสบายๆนะครับ ไม่เปลืองรถด้วย ไม่เปลืองแรงคนด้วยนะครับ งานที่5นะครับ อันนี้เป็น ฟีดที่ผมเพิ่งเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เหมือนเขา ยิงโฆษณายิง ad ขึ้นมานะครับ เป็นบริษัท Move Me นะครับ รับพนักงานขับรถ รายได้มั่นคงนะครับ 18,000 ถึง 22,000 นะครับดูจะโอเคนะ รายได้ดูดีเลยนะครับ ก็ขับรถบริษัทไม่ต้องเสียค่ารถเสียค่าแก๊สนะครับ ไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเสียค่าแก๊ส มีเงินเบิกล่วงหน้านะครับ มีวันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดนักขัตฤกษ์มีพักร้อนด้วยนะครับดีมากๆเลยนะครับ มีประกันสังคมแล้วก็มีสวัสดิการต่างๆอีกมากมายนะครับ ไม่รู้ว่ารถประเภทไหนนะ เดี๋ยวผมดูซิ อ๋อ เป็นรถตุ๊กๆไฟฟ้านะครับ ซึ่ง เรียกผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อใช้เดินทางในเฉพาะย่าน ให้บริการในระบบ Ride Sharing นะครับ ทางเดียวกันไปด้วยกัน ขับรถตุ๊กๆไฟฟ้า อาจจะต้องมีอบรมนะครับ ลองดู ผมว่ารายได้ดูสวยเลยแหละนะครับ งานที่ 6 เป็น Homepro นะครับ งานนี้ก็ดูแล้วน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ส่ง 25 จุดนะครับ ขึ้นงาน 6 โมงเช้าที่คลัง Homepro วังน้อยนะครับ รับเป็นงานประจำรับเฉพาะผู้ชายด้วยนะครับ ต้องการรถตู้ทึบสีขาวเท่านั้นนะ ความสูงตู้ 1.80 เมตรขึ้นไปนะครับ โทรศัพท์ต้องเป็น Android ด้วย ให้ค่าเที่ยววันละ 1,700 นะ สินค้าเป็นงานชิ้นเล็กไปจนถึงขนาดกลาง เช่นไมโครเวฟ ถังขยะกล่องใหญ่ กล่องราวผ้าม่านนะครับ ส่งสินค้า 25 drop ถ้าเกินจ่าย drop ละ 80 บาทนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะวิ่งไกลอยู่ เพราะว่าส่งกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ให้วันละ 1,700 เนี่ย ไม่รู้ว่าวิ่งไกลแค่ไหนนะครับ อาจต้องลองสอบถามดูว่าไปส่งจังหวัดไหน ในบริเวณปริมณฑลนะครับ 25 drop ก็ถามว่าเยอะไหม ผมมองว่าถ้าส่งตามบ้านอ่ะ ก็เฉยๆนะ ไม่เยอะนะครับ คือ เช่นเดิมนะครับ เหมือนกับงานเมื่อสักครู่ Lotus นะครับ ถ้าเกิดเราผ่านงานส่งพัสดุบ้านมาแล้วเนี่ย วิ่ง 25 จุดเนี่ย ผมว่าไม่เยอะ แต่ว่าทีนี้เราต้องมาดูว่า มัน ต่อจุดเนี่ยมันไกลแค่ไหนนะครับ ถ้ามันในละแวกเดียวกันมันไม่ไกล มันในอำเภอเดียวกันในจังหวัดเดียวกันเนี่ย มันก็โอเคไง แต่ถ้าเกิดมันวิ่งข้ามไปข้ามมาอันนี้ไม่โอเคนะครับ ลองโทรสอบถามดู งานที่ 6 นะครับ ก็ยังเป็น Homepro นะครับ ขึ้นของที่ DC Homepro วังน้อยที่เดียวกันเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นรถบริษัท รายได้รวมประมาณ 18,000 นะครับ รับ อายุ 25-45 ปีนะครับ มีใบขับขี่ส่วนบุคคลทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์นะครับ เป็นคนอดทนมีความรับผิดชอบพร้อมเริ่มงาน ไม่มีประวัติคดีอาชญากรรมและยาเสพติดนะครับ เงินเดือนจะอยู่ที่ 12,000 นะ แต่ว่าจะมีค่าเที่ยวให้วันละ 200 นะครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 18,000 นะครับ อันนี้รถบริษัท งานที่ 7 นะครับ งานนี้เนี่ย เป็นงานขับรถส่งผ้านะครับ เงินเดือน 14,000 แต่มีอาหารให้3มื้อนะครับ ก็คือ กินอะไรเนี่ยอาหาร3มื้อกินหรูนั่งสบายห้องอาหารบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่เลยเหรอ3มื้ออันนี้ไม่แน่ใจนะลองถามเขาดูนะครับ พนักงานจะมีประกันสังคมให้หลังผ่านงาน1เดือนนะครับ รถที่ขับเป็น Toyota Vigo นะครับเกียร์ธรรมดาความสูงตู้ 1.5 เมตร ออกวิ่ง4รอบนะครับใกล้ๆกับคลังโนโว Tel ประตูน้ำเพชรบุรี วิ่งงาน 8:30 ถึง 6:30 นะครับ หยุดอาทิตย์เว้นอาทิตย์เริ่มงานทันทีสัญญางานประจำหยุดอาทิตย์เว้นอาทิตย์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดทำงาน1เดือนหยุดได้แค่2วันเนี่ยผมว่ามันหนักไปนะ เอาเป็นว่าลองโทรไปถามดูแล้วกันนะผมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ งานที่8นะครับนินจาแวนนะครับอันนี้เปิดรับสมัครที่สาขาหลักสี่ เปิดรับรถวิ่งงานพัสดุพาร์ทไทม์นะครับก็คือรถเสริม มอเตอร์ไซค์ให้ rate 10 บาทต่อชิ้นนะครับรถยนต์ทุกประเภทเลยมีตู้กระบะแคบรถเก๋ง รถ4ล้อนะครับ20 บาทต่อชิ้นนะครับ อันนี้คลังน่าจะรับเองแหละ ผมเห็นโพสต์บ่อยนะสงสัยพัสดุเขาเยอะนะครับลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ งานสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นแมคโครนะครับ รับที่สาขาสามเสน โหลดงานกลางคืนหลัง2 ทุ่มนะครับส่งสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปส่งตามบ้านบริเวณรอบๆสาขาเงินเดือนให้ 25,000 ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยได้เยอะอยู่นะค่าน้ำมันบริษัทจ่ายให้ตามกิโลที่วิ่งนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายจากการวิ่งงานเบิกให้ตามจริงนะครับรวมน้ำมันแล้วประมาณ 35,000 นะครับถ้าไม่รวมน้ำมันก็เหลือ 25,000 นะวิ่งงาน8ชั่วโมงนะครับเกินเวลามี OT ให้ชั่วโมงละ80 บาท วิ่งงาน6วันต่อสัปดาห์อยู่1วันนะครับตามที่แมคโครกำหนดโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ10งานสัปดาห์นี้นะครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหางานในสายงานนี้อยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับในการทำงานทุกคนเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้น ก็เท่านั้นครับสวัสดีครับ